ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาเรื่องผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะจะเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะฮะกับคลิป PvP ของเรานะครับผมนะฮะสำหรับใครนะครับผมนะที่อยากให้พี่เอาผลไหนมา PvP กันนะครับผมนะฮะสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับในคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะจะเป็นทางด้านของผล Leopard กับผลโมจินะครับผมนะฮะซึ่งผลสองผลนี้คือค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลยนะครับผมนะฮะหลายคนก็เชียร์ผลเสือดาวนะครับผมนะหลายคนก็เชียร์ผลโมจิขนมหวานอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูซิว่านะครับผมนะสองผลนี้ผลไหนจะยืนหนึ่งกว่ากันนะครับผมนะฮะในเรื่องของการ PvP นั่นเองนะครับผมนะส่วนตัวพี่เองนะครับผมนะเป็นทางด้านของหมัด God Human นะครับผมนะฮะผลเสือดาวครับผมนะคาบูชาแล้วก็เป็นทางด้านของดาบคู่โอเด้งนั่นเองนะครับผมนะฮะสุดท้ายนะครับผมนะแล้วก็เป็นทางด้านของเผ่าปลาฟิชแมนนั่นเองนะครับผมนะ วี สี่ ตื่นด้วยนะครับคุณผู้ชมส่วนทางด้านของน้องนะครับผมนะก็เป็นหมัด God Human นะครับผมนะผลโมจิครับผมนะแล้วก็เป็นทางด้านของดาบคู่แล้วก็ทางด้านของกีตาร์บุ๊กนั่นเองนะครับผมนะฮะเผ่าปลาฟิชแมนเหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมดาบพี่เป็นสีนี้วะผมนะไม่เข้าใจคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวขออนุญาต reset ตัวก่อนละกันนะครับผมนะฮะ โอเคไม่พูดเพลงเยอะนะครับผมนะถ้าเราพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับผมนะไปครับ มาดูซิว่าสองผลนี้ที่เป็นสายนักล่าสแปมหรือว่านัก PvP ทั้งหลายนะครับผมเดี๋ยวมาดูซิว่าผลไหนมันจะโหดกว่ากันนะครับผมนะฮะอุ้ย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 เกือบไปแล้วนะครับผมนะฮะโอ้โห อ๋อ มาดิไม่ถึงนะครับผมไม่โดนครับผมน้องๆมาดิครับผมนะฮะอย่าให้พี่จะแปลงร่างละการแค่นั้นแหละมาดิ รู้สึกว่าเอ้ยเฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ อือไม่โดนนะครับผมนะฮะ อุ้ยหลบทันคุณผู้ชม โอ้โหพุ่งไม่ถึงว่ะ โอ้โหพุ่งไปหาเขาเฉยทำมะเขือทอดเอ้ยโอ้โห อือเกือบไปนะครับผมนะฮะอุ้ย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  อุ้ยอุ้ย โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นว่าไวมากเลยคุณผู้ชม เลือดหายไปครึ่งหลอดปะโทครับขออนุญาตแปลงร่างหน่อยละกันนะครับผมนะฮะก็มาดิครับไม่ได้กลัวไม่ได้หวั่นหรอกครับน้องๆห้องผลที่ว่าโกงก็โกงไปดิก็มาดิไม่ได้กลัวนะครับเราจี้จุดข้างบนมันจะลอยไปข้างบนนั่นไงนะครับผมนะจับทางได้นะครับ อ้าว โอ้โหโอ้โห โอ้โหเกือบตายนะครับผมนะน้องๆเดี๋ยวขออนุญาตแปลงร่างเผ่าแป๊บนึงนะครับ มาดิไม่ได้กลัวนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเกือบไม่รอดนะคุณผู้ชมฮะขออนุญาตแปลงเผ่าแป๊บนึงครับ มาดิ มาดิค่อนข้างที่จะดูเดือดไม่น้อยเลยนะครับผมน้องๆ เหยียบหัวไปก่อนเหยียบหัวไปก่อน โอ้โห ค่อนข้างที่จะลำบากแป๊บหนึ่งนะครับผมนะฮะบอกเลยว่ากระตุกกระตุกกระตุกกระตักกระตุกเฮ้ยเกือบตายคุณผู้ชมฮะมาครับค่อนข้างที่จะ refresh โอ้ยไม่ถึง มาดิมาครับผมนะโอ้โหทำไมไม่เข้าเลยฮะโอ้โห โอ้โห โอ้โห คือแบบค่อนข้างที่จะดูเดือดมากๆนะครับผมนะผลเสือกับผลโมจิของเรานะครับผมนะผลเป็นนักสแปมทั้งคู่ฮะเอาว่ามันจะกิ้งมาคุณผู้ชมฮะ อ่าได้การนะครับผมนะเล็งไว้ข้างบนก่อนเลยแบบนี้นะครับผมนะฮะ บูมไม่หายว่ะ โอ้ มาดิ อือหือ โอ้โห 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 ผลเสียค่อนข้างที่จะเสียเปรียบอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะวิ่งไม่ออกอยู่เหมือนกันโอ้ยโดนจับอีกแล้วครับผมน้องๆ โอ้โหว่าตายเรียบร้อยนะครับผมนะฮะโอ้โห โคตรมันเลย ยกแรกเสียดายอ่ะอุ้ยผลเสียวิ่งไม่ออกเลยครับน้องๆ รอบที่สองของเรานะครับผมเราจะไม่แปลงร่างดูบ้างนะครับผมนะเพราะว่าแปลงร่างแล้วคือ skill มันหายไปเยอะมากนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดูซิว่ารอบสองนี้จะเป็นเช่นไรนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ มาดิ อือหือ อือหือไม่ถึงครับโอ้โห โอ้ยโดนก่อนเลยครับผมปัดปัดไปก่อนโอ้โห โอ้โหต่อ combo โคตรเกิน เกิน มาดิ โอ้โห ปุ้งไม่ถึงว่ะโอ้โห โอ้โหมันเข้ามาดูดได้ยังไงวะนะเฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวเรามี combo ยังไงวะน่ะแหมพลาดไปนะครับน้องๆห้อง บนอากาศพี่ก็ย่อมได้เปรียบอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะมาดิ มาดิครับ อู้ยอุ้ย อ๋อ อ๋อ อุ้ยไม่ถึงอ่ะอ๋อพุ่งเข้าไปหาเขาปัดโทเอ้ยเกือบตุยครับผมน้องๆ โอ้โห มาผมขออนุญาตแปลงร่างละก้านมาดิ ดาบโอ้โห มาดิครับ โอ้โหโดนเข้าไปติดเขาอีก โอ้โห บ้านอ่ะบ้านอ่ะ บ้านอ่ะอืมเกือบไปแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ แปลงร่างเป็นเผ่าได้แล้วใช่ไหมนะครับผมแล้วน้องๆ กระโดดเหยียบหัวมันเลยนะครับ มาดิ ค่อนข้างที่จะแลกกันไปก่อนนะครับผมในจังหวะนี้เขาค่อนข้างที่จะเสียเปรียบอยู่เหมือนกันนะครับผมนะน้องๆ โอ้โห พุ่งไม่ถึงว่ะ อ๋อ ค่อนข้างที่ลำบากอยู่เหมือนกันอือเอาว่ะจังหวะนี้ครับผมโอ้โหเดินไม่ออก มันหนืดจังวะคุณผู้ชมฮะ อ๋อ สภาพนะครับผมนะฮะ มาดิโอ้โหโอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ เกินผลเสือแบบเดินไม่ออกเลยนะครับผมนะน้องๆเผ่าปลาทั้งคู่ด้วยเลยครับผมนะฮะบอกเลยว่าเผ่าปลาน้องเขาโกงมากครับน้องๆเผ่าปลาพี่ไม่โกงเลยอะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะหลายคนอาจจะถามว่าผล Leopard ทำไมไม่โกงหรือไม่โหดเลยพี่คือมันโหดเลยครับผมนะมันโหดกับผลอื่นแต่ว่าไม่ใช่ผลโมจินะครับผมนะถ้ามันเจอกับผลโมจิคือถึงขั้นว่าต้องสยบเลยนะครับผมนะคือสู้ไม่ไหวสู้ไม่ได้จริงๆนะครับผมนะฮะผู้ชมคนใดมีความคิดเห็นยังไงนะครับผมนะสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับผมนะว่าผลเสือมันควรเล่นยังไงมันควร combo ยังไงควรแปลงร่างหรือเปล่านะครับผมนะก็ส่วนตัวพี่เองก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนะครับผมนะก็ตามนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับจูจูเอ้ย อ่า
So you're still thinking.